แผลแตกเกิดจากอะไร นาวาเรเต้ กับซัวเรส โต้เดือดจังหวะปะทะก่อนยุติไฟต์กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการมวยสำหรับศึกกำปั้นโลกที่มีเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทเป็นเดิมพันที่สังเวียนเปชังกาอารีนา สหรัฐอเมริกาเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเอมานูเอล นาวาเรเต้แชมป์ชาวเม็กซิกันขึ้นสังเวียนพบกับชาลีซัวเรสผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ก่อนที่การชกจะต้องยุติลงในช่วงต้นยกที่ แปด เท่านั้น เนื่องจากฝั่งแชมป์โลกมีแผลแตกที่หางคิ้วซ้าย ซึ่งแพทย์มีคำสั่งให้ยุติการชก ซึ่งสุดท้ายกรรมการมองว่าแผลแตกดังกล่าวเกิดจากอุบัติเหตุหัวชนกันทำให้ตามกฎขององค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ ต้องมีการรวมคะแนนตัดสินจากการชกในช่วงยกที่ผ่านมาหลังรวมคะแนนปรากฏว่าเอมานูเอล นาวาเรเต้เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ สามถึงศูนย์ เสียง เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบหก ป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้อีกสมัยท่ามกลางความกังขาว่าบาดแผลนั้นเกิดจากหมัดหรือหัวโขกกันแน่ หลังไฟชาลีซัวเรสกำปั้นชาวฟิลิปปินส์ยืนยันว่าแผลดังกล่าวเกิดจากหมัดอย่างแน่นอน มันเป็นหมัดของผมเองที่ทำให้เกิดบาดแผลนั้น มันเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดและผมต้องการเรียกร้องให้มีการแข่งขันกันใหม่ ขณะที่ทางด้านเอมานูเอล นาวาเรเต้แชมป์โลกชาวเม็กซิกันก็ออกมายืนยันเช่นกันว่าแผลเกิดจากการโดนหัวโขกตั้งแต่วินาทีแรกที่โดนแรงปะทะผมก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นการเอาหัวโขกและมันทำให้คิ้วของผมแตกทันทีสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวถือว่ามีผลต่อการตัดสินอย่างมากเนื่องจากหากกรรมการมองว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุก็จะให้มีการรวมคะแนนจากยกที่ผ่านมาขณะที่หากมองว่าเป็นการเกิดจากหมัดก็จะเป็นทางด้านชาลีซัวเรสผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ที่จะเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ คว้าแชมป์องค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทไปครองแทน